ของ สำโรงครับ ยกบอลโด่งๆมาขึ้นมงมาจังหวะนี้ครับไม่ดีครับบอลปลิ้น บอลออกหลังไปเป็นลูกเตะ corner ครับของ สำโรงฟอเรส โดยผู้เล่นหมายเลขหกครับหยิบบอลมาตั้ง สำโรงก็เมื่อเช้านี้ก็มีอยู่แต้มเดียวครับ แมตช์ที่สองสำคัญครับมาแล้วเข้าซ้ายจังหวะนี้ยิงอุ้ยว่าไงบอลยัง ยังไปติดผู้เล่นของบ้านซ้ายครับหลุดออกเส้นหลังไปยังเป็นลูก corner อีกครั้งหนึ่งครับของสำโรงฟอเรส หยิบบอลมาตั้งเตะครับผู้เล่นหมายเลขสิบครับของสำโรง เปิดบอลมาหน้าประตูลูกนี้เอาผู้รักษาประตูจับบอลพลาดหลุดลูกนี้ยิงเลยโอ้โห แม่สองจิตสองใจครับน่าจะจะยิงดีหรือจะยังไงดีครับโอ้โหลูกนี้ก็เหมือนเตะบอลออกหลังไปเลยครับ โอ้ผู้รักษาประตูจับบอลพลาดไปแล้วครับหลุดมือแต่ก็ยังดีครับ ยังไม่เสียหาย บาสายยกบอลยาวๆมา ไม่ผ่านไปเลยหมายเลขสิบเอ็ดครับของสำโรงเคลียร์ออกข้างไป หยิบบอลมาทุ่มครับผู้เล่นหมายเลขสิบ ของบ้านทราย ลูกนี้ก็ยังได้ทุ่มครับบ้านทราย เอฟ ซี หยิบบอลมาทุ่มครับให้เพื่อนขยับหน่อยครับทุ่มเข้าในมาที่สิบสองครับบ้านทรายมงมาไม่ผ่านสำโรงสำโรงเคลียร์บอลยกบอลมามาลูกนี้เกี่ยวบอลเอ้าเอ้าว่าไงสิบเจ็ด สิบเจ็ดเอ้าว่าไงสี่ สี่ของสำโรงอืมยังมาช่วยเอาบอลมาก็ทางเล่นหมายเลขหกยิงจังหวะนี้บอลโอ้โห หักข้อเยอะไปหน่อยครับ โอ้โห บอลหลุดกรอบออกไปครับ แหม ยังครับยังครับสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอ้โหหักข้อมากไปหน่อยครับเล่นหมายเลขหกของสำโรงฟอเรส ยกบอลขึ้นหน้ามา มาที่สามครับของสำโรงกระดกบอลมาแบบนี้ว่าไง มาที่เก้า เก้าของบ้านทราย ขึ้นมาที่สาม สามไม่ดีแล้วครับมันเข้าทางผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดเปิดออกขวาไปสิบทันไม่ทันสิบไม่ทันครับโอ้โห บอลหลุดออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะครับจากหน้าประตูครับของ สำโรงฟอเรสโอ้โห พอๆกันครับคู่นี้ ผลัดกันรุกผลัดกันรับครับ จังหวะนี้ว่าไงมาที่เก้าครับของบ้านทรายฟุตบอลคลับเปิดบอลจังหวะนี้ยังปั๊มบอลออกข้างไป ยังได้ทุ่มครับบ้านทรายทุ่มขึ้นหน้ามามาที่เจ็ด เจ็ดว่าไงไม่ผ่าน บอลมาเข้าทางที่ผู้เล่นหมายเลขห้าของสำโรงยิงเลยจังหวะนี้โอ้โห บอลก็โดนพื้นกาจังหวะพลาดครับแต่ยังได้ครับที่บ้านทรายออกข้างในมา จับบอลไม่ดีมาที่ผู้เล่นหมายเลขหกแทงบอลขึ้นหน้ามาสวยครับมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบ สิบของสำโรงเปิดตัดในมาลูกนี้ยังไม่ผ่านบอลมาเข้าทางโอ้ยิงลูกนี้เรียบร้อย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห ผู้เล่นหมายเลขหกครับของสำโรงฟอเรสครับยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมได้แล้วครับโอ้โหแปรแบบเน้นๆเลย จังหวะนี้ครับ เสียบตะข่ายไปแบบสวยงามทีเดียวหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในช่วงครึ่งแรก เอาแล้วครับมีสกอร์แล้วคู่นี้น่าจะสนุกขึ้นเยอะเลยครับเอาบอลมาตั้งเตะครับบ้านทรายฟุตบอลคลับ เปิดบอลมาหน้าประตูโอ้ยลูกนี้ชนเสาอืมลูกนี้ว่าไงครับเป็นจังหวะโอ้โหแฮนด์บอลของผู้เล่นโนนรังครับเป็นลูก โทษครับโอ้โห ลูกโทษตรงเส้นเลยครับตรงเส้นเลยครับนั่นแหละโอเคถอยมาลูกผู้เล่นที่เหลือออกมาอยู่นอกกรอบข้างนอก เอาครับมาดูครับลุ้นประตูตีเสมอครับของ บ้านทรายฟุตบอลคลับครับ เอาบอลมาตั้งเตะครับผู้เล่นหมายเลขเก้าครับของบ้านทรายลุ้นประตูตีเสมอครับดวลกับผู้รักษาประตู จังหวะนี้ว่าไงเอาบอลชนเสาครับโอ้ยไม่มีตะกองครับเอาแล้วบอลมาเข้าทางว่าไงบอลว่าไงโอ้โห โอ้โหเห็นผู้รักษาประตูออกมาแล้วก็ใจหายเลยหันไปที่แว็บเสื้อเขียวมาแล้วเป็นบอลทุ่มครับของนนรัง โอ้โหไม่มียังไม่ได้ครับ บ้านทรายครับโอ้โห ยังครับยังครับสกอร์ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูกนี้บอลออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มของนนรังอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มขึ้นหน้ามามาที่หกไม่ผ่านครับ บอลยังได้ที่ผู้เล่นหมายเลขห้า เข้าในมามาที่สี่ สี่ของนนรังม้วนมาลูกนี้เปิดบอลยังเคลียร์ ยังบอลยังคลุกคลิกอยู่หน้าประตู ยังเก็บบอลไม่ได้ครับ บอลมาที่ห้าของสำโรง สำโรง เลือบเลือบ มาแล้วกระดกมาจังหวะนี้ว่าไงคุณมง ยังไม่เป็นไรครับลุกได้อยู่เอามาที่ห้าห้าของสำโรงเปิดจังหวะนี้โอ้โห โอ้โห แม่ครับ เป็นบอลทุ่มครับของบ้านทราย มาดูจังหวะนี้ครับเปิดเข้าในมา ทุ่มมาจังหวะนี้ กระโดดบอลขึ้นหน้ามาไม่ผ่านสิบเจ็ดครับของบ้านทราย เปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ว่าไงบอลกระดอนพื้นอ้าวว่าไงผู้รักษาประตูโอ้ย ลูกนี้ฟาวครับฟาว ผู้รักษาประตูคว้าบอลไว้ได้แล้วครับไปสัมผัสผู้รักษาประตูแบบนี้ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจังหวะฟรีคิกครับของ บ้านทรายฟุตบอลคลับ เปิดบอลยาวๆมา เคลียร์บอลออกมาบอลมาเข้าทางผู้เล่นหมายเลขหกโอ้โหกลางหายเลยครับมาที่เก้า เก้ามาแล้วเก้าว่าไงเก้าเลยโอ้โหทำได้ดีครับมอย มาสไลด์ได้ดีทีเดียวครับโอ้โหผู้เล่นของบ้านทราย เอฟ ซี ครับจังหวะง้างเท้าแล้ว ได้แค่เป็นลูกคอร์เนอร์ครับของ นนรังครับเปิดบอลมาลูกนี้ขึ้นมงลูกนี้ไม่ ยังได้ครับที่นนรังครับได้ทุ่มไปโดนไปติดแฉลบผู้เล่นของบ้านทราย เอฟ ซี มาที่สิบครับ มาที่เก้า เก้าไหลขึ้นหน้ามาโอ้โห ยังเก็บบอลไม่ได้ครับบ้านทราย เอฟ ซี สามสิบห้า สามสิบห้าออกซ้ายมาลูกนี้ตามมาเก็บทันไหมสิบเจ็ดอืมไม่ทันครับโอ้ เป็นบอล ทุ่มครับโดยผู้เล่นหมายเลขเก้าทุ่มมายังได้ครับที่เก้า เก้ายกบอลขึ้นหน้ามา โอ้โหยังมาช่วยกันได้ดีเปิดบอลไม่ดีแล้วก็มาทางไปเล่นเลขสิบยิงจังหวะนี้ก็โอ้ยยังไม่ติดบล็อกของผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับของบ้านทรายครับ โอ้โหบ้านทรายถ้าแพ้นี่ตกรอบเลยครับ ยังมีเวลาครับให้กับทั้งสองทีมครับ มาเอาบอลมาตั้งเตะครับผู้เล่นหมายเลขหกครับของ สำโรงฟอเรส เปิดมาจังหวะนี้ ยกบอลกระดกบอลไม่ดีครับยังตามมาเก็บอยู่ผู้เล่นหมายเลขหกกระดกมาอีกครั้งหนึ่งครับเอามีอยู่สองสามตัวเก็บบอลลูกนี้ยิงไกลเลยครับโอ้โห ยิงบอลหลุดกรอบออกไป ยกบอลขึ้นหน้ามา มาที่ สิบแปดครับกัปตันทีมครับของบ้านทรายไม่ดีแล้วครับ ไหลบอลขึ้นหน้ามาแล้วก็โอ้โหสัญญาณนกหวีดจากพุทธศิลป์ครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหกลุ่มความได้เปรียบไปก่อนครับสำโรงฟอเรส หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ปรับเกมแก้เกมกันสักครู่ครับสำหรับทั้งสองทีมครับ ฟุตบอลคู่ต่อไปครับ ดีดีอะคาเดมี่ กับเซเว่นอะคาเดมี่ครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับ ถ้าผลคู่นี้เสมอครับถ้าผลคู่นี้เสมอนะครับจะมีสองแต้มครับในสาย เอ ถ้า มีสกอร์เสมอครับถ้าเสมอแบบนี้เราใช้การจับฉลากครับเพื่อหาผู้ เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย ตู ยกบอลยาวๆโด่งๆมาจังหวะนี้มงออกไม่ออกครับยังเข้ามือผู้รักษาประตู โยนบอลขึ้นหน้ามาไม่ดีครับมาติดผู้เล่นหมายเลขหกของนนรัง กระดกบอลจังหวะนี้ก็ไม่ดีครับบอกบอลพลาดไปผู้รักษาประตู เปิดบอลโด่งๆยาวๆมาเลยขึ้นมงจังหวะนี้ได้มงหนุนมาอีกครั้งหนึ่งครับผู้เล่นหมายเลขสามสิบห้าครับ <laughs> มาที่ มาที่มงส่งขึ้นหน้ามาครับสำโรง ยังไม่ผ่านครับบอลออกข้างไป ทุ่มขึ้นหน้ามายังมงกันอยู่ครับบอลยังกระดอนไปกระดอนมา มงเข้ากลางมาสวยลูกนี้ว่าไงอืมกะจังบอลไม่ดีจังหวะมามาที่ กระโดดบอลขึ้นหน้ามา บอลยังกระดอนพื้นลูกนี้ว่าไงครับมาที่สามสิบห้าลูกนี้ปั๊มบอลลูกนี้บอลออกข้างไป สีน้ำเงินครับบันซ้ายได้ทุ่ม ทุ่มขึ้นหน้ามา บอลกระดอนยังเคลียร์บอลออกไปก่อนครับสำโรง ยังได้ทุ่มครับขยับกินแดนมาเยอะเลย สามสิบห้าของบ้านทรายฟุตบอลคลับ ทุ่มเข้าในไปไม่ผ่านผู้เล่นของสำโรงครับมงมายังได้ที่เก้า เก้าเปิดไม่ดีแล้วจังหวะนี้ว่าไงแต่หลบไปลูกนี้ แปดบอลจังหวะนี้ไปเข้าทางผู้เล่นของ ยังได้ทุ่มครับบ้านทรายทุ่มเร็วเลยครับหยิบบอลขึ้นมาทุ่มเลย มาที่หก หกแตะหลบลูกนี้ จังหวะนี้หลบไม่ได้สวยแล้ว โอ้โห ความสามารถเฉพาะตัวครับผู้เล่นหมายเลขหก ผู้ยิงประตูขึ้นนำให้กับสำโรงฟอเรสครับ เปิดบอลฟรีคิกจังหวะนี้ว่าไงครับโอ้โหยังปัดบอลออกหลังไป ได้เป็นลูกคอร์เนอร์ครับสำโรงฟอเรสมาดูลูกคอร์เนอร์จังหวะนี้ครับของ สำโรง มีผู้เล่นของสำโรงสามตัวครับอยู่หน้ากรอบประตู เปิดบอลมาจังหวะนี้มาที่สิบแปดของสำโรงเปิดบอลขึ้นหน้ามาลูกนี้ปล่อยบอลออกหลังก็เอามาตั้งเตะครับ บ้านทรายฟุตบอลคลับ ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับตักบอลโด่งๆมาเกี่ยวบอลไม่ได้เอาลูกนี้มาเข้าทางที่กัปตันทีมครับสิบแปด ตัดบอลแย่งบอลมาได้ครับ บอลยาวมาลูกนี้ว่าไงจังหวะนี้ เป็นบอลทุ่มครับของสำโรง สำโรงทุ่มเข้าในมาที่สิบแปด สิบแปดหลงยิงไกลลูกนี้ว่าไงครับไม่มีอะไรครับ เข้ามือผู้รักษาประตู เปิดบอลยาวๆมาเลย เขี่ยบอลออกไปยังได้ครับติดผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับจังเปิดจังหวะนี้ก็ยังไปติดผู้เล่นของสำโรงหลุดออกหลังไป เป็นลูก corner ครับสามสิบห้าโอ้โหเร่งเกมมาทีเดียวครับโอ้ยลูกนี้แม่ เร่งจังหวะไปหน่อยครับผิดพลาดกันง่ายไปหน่อยครับบ้านทราย สำโรงทุ่มขึ้นหน้ามามาที่เก้าตวัด ยกบอลโด่งๆมาลุ้นหน้าประตูเอาครับขึ้นมงจังหวะนี้มาที่สิบแปด แย่งบอลจังหวะนี้อือหือยังช่วยเคลียร์ออกมาได้ ไม่มีอะไรครับบอลมาเข้ามือผู้รักษาประตู ออกบอลโอ้โหไปทางซ้ายจังหวะนี้ไม่ดีครับบอลย้อนหลังครับเพื่อนเก็บบอลจังหวะนี้ไม่ได้ เป็นบอลทุ่มครับของสำโรงฟอเรส ไม่เป็นไรครับชนกันเองครับเล่นต่อไปเปิดบอลเข้าในมาลูกนี้อ้าวแย่งบอลมาบอลมาเข้าทางเล่นหมายเลขเจ็ดครับของบ้านทรายลูกนี้อู้หูช้าไปหน่อยครับ อย่างได้ครับที่สิบเจ็ดครับของบ้านทรายเคาะคืนหลังมาที่ผู้รักษาประตู เปิดบอลยาวๆเลยครับเป้าครับทิ้งไว้ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดครับของบ้านทราย เอาหน้าเป้าทิ้งไว้ตัวเดียวเลยครับยังได้ทุ่มครับสามสิบห้า ทุ่มเข้าในมายังไม่ผ่าน ลูกนี้ออกข้างไปครับบ้านทรายยังได้ทุ่มมงจังหวะนี้ก็ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ยังครับยังครับสกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เปิดบอลยาวๆมา มาจังหวะนี้ยังมาติดที่ผู้เล่นหมายเลขสามครับของบ้านทราย มาที่สิบแปดลูกนี้เปิดบอลมา บอลกระดอนเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูออกบอลมา พิงบอลจังหวะนี้สิบแปด สิบแปดไม่ดีครับเคลียร์บอลออกมามาเข้าทางผู้เล่นของสำโรง มาบังไว้อยู่เก้า เก้าของบ้านทรายคืนมาที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเปิดเข้าในมาที่สามสิบห้าสวยมาแล้วเคาะมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามหมายเลขสามของบ้านทรายเปิดตัดในไปจังหวะนี้ว่าไงมองอืม บอลลึกเข้ามือผู้รักษาประตูครับ เปิดบอลมาลูกนี้ว่าไง ยังได้ที่เก้า เก้าของ บ้านทรายลูกนี้บอล บอลแรงครับ ทุ่มสั้นๆคืนมาที่สาม สามสั้นมาลูกนี้ไม่ดีแล้วมาเข้าทางผู้เล่นหมายเลขสามสิบห้าของบ้านทรายลูกนี้ยังสไลด์เคลียร์บอลออกเส้นข้างไปได้ก่อน ยังได้ทุ่มครับบ้านทราย ทุ่มมาที่เจ็ด เจ็ดว่าไงเจ็ดเปิดตัดในมาลูกนี้ไม่ผ่านครับบอลยังได้ครับ มาที่เก้ายิงจังหวะนี้เรียบร้อ ย go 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 มาแล้วมาแล้ว โอ้โหประตูกลับเข้าสู่เกมครับของบ้านทรายฟุตบอลคลับครับมาจากผู้เล่นหมายเลขเก้า หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห มาแล้วครับโอ้สกอร์กลับมาเสมอครับแต้มเท่าแล้ว เอาแล้วเอาแล้วครับทีมงานเตรียมสลากเลย <laughs> มาที่หกครับหกกระดกบอลขึ้นหน้ามาลูกนี้ว่าไง โอ้โห บอลหลุดออกหลังไปครับโอ้โหจากจังหวะซัดไกลครับเสียบตะข่ายไปแบบสวยงามทีเดียว โอ้โห เปิดมาจังหวะนี้บอลกระดอนพื้นว่าไงครับ เอาเอาบอลออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครับของ สำโรงฟอเรสต์โอ้โหสกอร์ คนละหนึ่งตุงครับ เล่นต่อไปครับเล่นต่อไป มาที่ ลูกนี้จังหวะนี้อืมครับจังหวะนี้ไปตัดฟาวไว้ก่อนครับเล่นหมายเลขสามครับ สำโรงฟอเรสต์ได้เป็นลูกฟรีคิกครับ อ๋อครับโบกไม้โบกมือชี้ไม้ชี้มือแล้วครับ ทีมงานสตาฟโค้ชทั้งสองทีมเปิดบอลยัดไปหน้าประตูลูกนี้ว่าไงไม่มีอะไรครับเข้ามือผู้รักษาประตู ออกบอลครับโอ้โหออกบอลจังหวะนี้บอลกระดอน อุ้ยแปรบอลวืดครับจังหวะนี้ เป็นบอลทุ่มครับของสำโรง สำโรงทุ่มขึ้นหน้ามา ติดที่เก้าครับเปิดบอลโด่งๆไปเลยจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับหลุดออกเส้นหลังไป มาดูจังหวะนี้ครับ ยังตะปบบอลไว้ได้ เอาแล้วครับช่วงท้ายๆครับพลาดไม่ได้ครับสำหรับทั้งสองทีม พลาดนี่ถือว่าเป็นเสี่ยงกับการตกรอบครับ บอลมาอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับของบ้านทราย บอลมาได้ที่หก หกว่าไงลูกนี้สไลด์บอลยังไม่ออกครับเล่นต่อไปมาที่เก้า เก้าของบ้านทราย เปิดเข้าในมาเอาแล้วได้ส่วนแล้วว่าไงครับลูกนี้สำโรง สำโรงถึงเส้นหลังแล้วก็อืมมองหลุดออกหลังแล้วก็เป็นลูก คอร์เนอร์ครับของสำโรงฟอเรสต์เอาครับช่วงท้ายๆของครึ่งหลังแล้ว เปิดบอลมาจังหวะนี้ ยังขึ้นโหม่งเคลียร์บอลออกมาได้แต่ยังได้ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับของสำโรง สำโรงพิงพิงพิงจังหวะนี้ได้ฟาวครับสำโรงได้ฟาว เอามาดูจังหวะนี้ครับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับของ สำโรงครับทำยังไงฟรีคิกจังหวะนี้ยิงเลยครับบอลโด่งมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูชกออกมายังเคลียร์บอลบอลยังอยู่หน้าประตูของบ้านทรายยิงจังหวะนี้บอลอุ้ย แม่ โอ้โห มาครับลูกตั้งเตะครับของบ้านทราย ยกบอลยาวๆมาลูกนี้ก็หลุดออกเส้นข้างครับ ถูกมาที่หกแล้วก็สัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห เก็บไปทีมละหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหสาย เอ นี่ กินกันไม่ลงครับในสาย เอ มีทีมละ สองแต้มทั้งสามทีมเลยครับเพราะฉะนั้นก็ ไปลุ้นกันครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับโอ้โหสู้กันได้สนุก